เดี๋ยววันนี้ผมจะหุงข้าวให้ท่านผู้ชมดูข้าวที่อร่อยมันเรียกว่าอะไรวะไข่ห่อข้าวไข่ห่อข้าวห่อไข่หมูโอเคเรามีเด็กใหม่มานะเว้ยมึงเกรงใจเขาบ้างขอโทษแทนรุ่นพี่ด้วยนะครับนิสัยแย่มากเลยนะดูมันดิพูดแต่ละอย่าง
ถ้าหนูเลือกซื้อข้าวไม่ดีข้าวพี่ก็จะไม่
นี่อร่อย แดกข้าวอย่างเดียวยังได้อะผมอะ
แต่เจมมันชอบไม่ค่อยชอบมุกกวนตีนนะพี่มันชอบมุกควาย
เหรออย่างเช่น
ไหนเธอเล่นดิ
ด่ามาขนาดนี้ใครจะเล่นเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการครัวอ้ายฟานนะครับวันนี้เราจะมาทำมันเรียกว่าอะไรวะไข่ยัดไส้ไข่ยัดไส้
ไข่ห่อหมู
ไข่ห่อหมูไข่ห่อข้าวไข่ห่อข้าวห่อไข่หมูโอเคข้าวห่อไข่หมูนี่ฮามากนะ เอาข้าวไปแปะไข่หมูไม่ได้นะข้าวห่อไข่กันผมเรียกช่างแม่งไข่ห่อข้าวเดี๋ยววะข้าวห่อไข่ไม่ได้ต้องไข่ห่อข้าว
ไข่ห่อหมู
ไข่ห่อหมู
ข้าวไข่ห่อหมู
ไม่อันนี้เราเอาข้าวไว้ข้างในนะ
เอาข้าวข้างใน
ใช่ดิ
ไม่หมูอยู่ข้างในไม่เหรอ
ไม่ทุกอย่างอยู่ข้างในป่ะฮะเบิร์ต
ไม่ข้าวอยู่ข้างนอก
ไม่เคยกินเหรอกูเคยไปกินอ่ะมันเป็นไข่ทั้งอันเลยแล้วมีข้าวกับหมูอยู่ข้างบนป่ะอ่ะถูกแล้วถูกแล้วข้าวอยู่ข้างนอกไข่ห่อไอหมูเนี่ยอยู่ข้างนนโอเคกินข้าวไอเนี่ยแหละนะครับ
ข้าวไข่ห่อหมู
ข้าวไข่ห่อหมู ผมถามเดียว่าอยากกินอะไรเดียบอกอยากกินอันนี้แล้วเรายังไม่เคยทำก็เลยคิดว่าจะทำอย่างแรกเราต้องหุงข้าวก่อนเดี๋ยววันนี้ผมจะหุงข้าวให้ท่านผู้ชมดูข้าวที่อร่อยเราจะล้างข้าวก่อนนะครับล้างข้าวจริงๆถ้าท่านผู้ชมไม่อยากเปลืองน้ำก็คือปิดน้ำได้อย่างนี้ แล้วก็ค่อยทำนะแต่คือผมมองว่าการล้างข้าวที่ดีที่สุดคือให้น้ำมันไหลออกไปด้วยคือจริงๆยุคนี้ไม่ต้องล้างข้าวเยอะก็ได้นะถ้าท่านผู้ชมอยากกินที่มันมีแบบกลูเตนมี starch เยอะแต่ผมไม่ค่อยชอบผมก็จะล้างระหว่างที่ล้างเนี่ยผมจะบี้ข้าวเบาๆอย่าบี้แรงนะเพราะถ้าข้าวแตกมันไม่อร่อยก็คือบี้เบาๆบี้อย่างเงี้ย ให้ข้าวมาถูกัน นะครับลองคอมเมนต์บอกนะครับว่าทีมไหนนะครับทีมปล่อยน้ำล้นกับทีมไม่ปล่อยน้ำล้นนะครับแต่ผมรู้อย่างนึงแพ้อยู่ทีมไม่ปล่อยน้ำล้นแน่นอน แล้วก็เราก็จะเปิดใช้น้ำกินนะครับล้างทีหนึ่งเพื่อให้ไม่มีกลิ่นคลอรีนกลิ่นอะไรนะครับนิดเดียวอย่างเงี้ย ครึ่งข้อของผมนะบางคนจะใช้เต็มข้อใช่ไหมแล้วแต่บางคนข้ออาจจะเล็กบางคนข้อยาวนะครับก็ลองวัดของตัวเองดูแต่ผมวัดของผมมาครึ่งข้อพอนะครับเพราะว่าของผมมันยาว ผมก็เลยวัดแค่ครึ่งข้อนะครับนิ้วพวกมึงนี่แม่งทะลึ่งจริงๆเลยเรามีเด็กใหม่มานะเว้ยมึงเกรงใจเขาบ้างขอโทษแทนรุ่นพี่ด้วยนะครับนิสัยแย่มากเลยนะดูมันดิพูดแต่ละอย่างทะลึ่งโคตรครึ่งข้อพอแล้วเพราะเดี๋ยวมันจะไม่หวานข้าว มันจะรสชาติมันจะมีกลิ่นข้าวเยอะแล้วก็มันจะแฉะไปนะครับอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับคือผมเป็นคนชอบกินข้าวแต่ผมไม่ชอบกลิ่นของข้าวกลิ่นน้ำข้าวนึกออกว่ากลิ่นที่มันแบบมันจะมี starch เยอะวิธีที่จะลดกลิ่นนั้นได้คือเราจะใส่เกลือไปนิดนึงนะครับถ้าเป็นไปได้ใช้พวกเกลือแบบเกลือทะเลเกลืออย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพราะว่าถ้ามันเยอะมันจะมีออสโมซิสเกิดขึ้น ก็คือน้ำมันจะตามที่มีเกลือ จะถูกเกลือดึงไปนะครับ เคยไหมตอนเรียนตอนเด็กที่เขาจะเอาเหมือนแบบคล้ายๆซองพลาสติกอะแล้วมีน้ำเกลือใส่ไปข้างนอกไอโอดีนใส่ไปแล้วก็เอาไอ้เนี้ยใส่น้ำมันจุ่มลงไปมันจะดึงน้ำออกนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอย่าใส่เกลือเยอะเกินนะครับ เราไม่ต้องการให้มันทำออสโมซิสดึงน้ำออกหมดนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปด้วยนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะนะครับ ก็ใส่ประมาณสัก นิดเดียวประมาณครึ่งช้อนชาอย่างเงี้ยทำให้ข้าวอร่อย ผมเป็นคนที่สมัยก่อนเครื่องหม้อหุงข้าวอ่ะมันจะไม่ค่อยมีบ้านอื่นอาจมีแต่บ้านกูไม่มีอ่ะคือทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชมเครื่องหม้อหุงข้าวอ่ะเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเราต้องหมักข้าวไว้นานแค่ไหนเอาข้าวแช่น้ำไว้นานแค่ไหนมันจะทำเผื่อไว้แล้ว แต่ผมยังไงผมก็จริงๆนะผมจะชอบวางทิ้งไว้ประมาณสัก15นาทีถึง20นาทีให้ข้าวมันเหมือนได้อมน้ำนิดนึงก่อนหุงอ่ะนั่นคือ perfect เลยนะจริงๆถ้าผมไม่ขี้เกียจวันนี้ผมก็จะทำแต่ผมรู้อยู่แล้วว่าหม้อหุงข้าวมันมีอยู่แล้วมันเผื่อเวลาไว้ให้เราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นแต่คือถ้าท่านผู้ชมถ้าวันไหนผมแบบอยากกินข้าวอร่อยมากๆอ่ะผมจะทำทิ้งไว้15นาทีอ่ะวางไว้ข้างนอกเนี่ยแล้วซิงใส่ไว้เนี้ย15นาทีแล้วค่อยกดหุงก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมขี้เกียจโอเคหุงเลยเรามาทำข้าวห่อไข่กันดีกว่าไอห่อไข่หมูเนี่ยเราจะ มาผัดไข่กันแล้วเราจะเริ่มจากกระเทียมนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะใส่หมูไปผัดแล้วค่อยใส่ผักท่านผู้ชมกระเทียมให้มันเริ่มถ้าเต็มร้อยคือกระเทียมเจียวนะแล้วศูนย์คือกระเจียวเทียมนะเอาประมาณ70แล้วเอาหมูเข้าไปผัดให้หมูสุกเลยเกรียมๆนิดนึงยังพอได้เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่ซอสมะเขือเทศใส่พวกเครื่องปรุงไปมันจะทำให้หมูที่เกรียมๆมันเริ่มแฉะขึ้นแต่รสชาติอร่อยมันจะออกจากมันหมูแล้วเราค่อยใส่พวกผักพวกนี้ลงไปนะครับ กูลืมไปที่เนี่ยไฟแรงไฟแรงมากเนี่ยกระเทียมเจียวแล้วอะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะครับ ประมาณสัก3หยอกแล้วก็ฝาเขียว ประมาณสัก2บีบ แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับผงชูรส2ช้อนชาเนี่ยพอเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆน้ำจากหมูมันจะออกจะเนื้อก็ได้นะน้ำจากหมูนอกจากไก่เนื้อก็จะเป็นน้ำจากเนื้อจะออกเราต้องให้อันนั้นระเหยหมดจะอร่อยอย่าให้น้ำพวกนี้มันเหลือ แต่มันจะมีน้ำจากน้ำมันหอยน้ำอะไรด้วยนิดนึงแต่ดูจากสีเอาอ่ะจริงๆแม่ไม่ต้องใส่นะครับซอสมะเขือเทศแต่ว่าผมกินอ่ะตอนเด็กๆมันใส่อ่ะก็เลยชอบ นี่ผมบอกแล้วเราอ่ะไม่ได้เป็นคนไม่รักโลกนะครับรีไซเคิลจริงๆซอสมะเขือเทศเราหมด นี่แหละแล้วก็ใส่ผักนะมีเห็ดมีมะเขือเทศมีหัวหอมนะครับ แล้วก็แครอทกับข้าวโพดอ่อนนะครับ แล้วก็ต้องใส่พริกไทยไทยด้วยนะครับพริกไทยฝรั่งไม่ได้นะครับพริกไทยไทยอร่อยกว่าเยอะ ใส่เยอะๆได้เลยครับหอมอร่อยแสบท้องเล่นๆอันนี้เราใส่น้ำมันน้อยนะถ้าผู้ชมอยากใส่น้ำมันเยอะก็ได้นะมันก็จะกลมกล่อมกว่านี้แต่คือผมไม่อยากให้มันใส่น้ำมันเยอะเดี๋ยวมันเลี่ยนใส่น้ำเพิ่มลงไปนิดนึงได้นะครับ ทำไมเราต้องใส่น้ำเพิ่มบางทีถ้าท่านผู้ชมอยากให้แบบผักมันนุ่มกว่านี้ก็ใส่น้ำลงไปเพิ่มนะครับเดี๋ยวมันก็จะทำให้ผักสุกเร็วแต่ว่ารสชาติจะไม่เปลี่ยนนะมันไม่ได้จืดลงเพราะว่าเดี๋ยวน้ำก็ระเหยออกหมด อาจจะแบบมีการจืดลงนิดนึงประมาณ 10% นะครับก็ไม่เป็นไรครับ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆเราต้องใส่ซอสมะเขือเทศเยอะกว่านี้แต่ซอสมะเขือเทศเราน้อย เรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่นี้ปรุงไปหน่อยโอเคท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งให้อันนั้นมันเริ่มเย็นขึ้นหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำไข่แล้วเดี๋ยวค่อยห่อกันนะครับแต่ตอนนี้เรารอข้าวเรากำลังจะสุกก่อนระหว่างนี้อยากฟังเรื่องอะไรกันบ้างเล่าเรื่องรัสเซียหน่อยไหมกินลิโพได้ปะ
ได้
โอเค ไม่อร่อยรู้ว่าทำไมแต่ก่อนกูชอบกินลิโพมี2เหตุผลเหตุผลแรกตอนไปตีกอล์ฟสมัยก่อนที่ออสตาใครตีถึงป้ายลิโพได้ตังค์เหตุผลที่2คือมึงเคยป่ะแบบกูไม่รู้เรื่องเครื่องดื่มชูกำลังอะไรขนาดนั้นแต่ก่อนอะเข้าไปเซเว่นบอกพี่อันไหนดีที่สุดพนักงานชอบบอกว่าเดี๋ยวกูบางทีกูถามแท็กซี่อะแท็กซี่ว่าเนี่ยถ้าจะกินนะเอาดีสุดลิโพเพราะลิโพแพงสุดตอนนั้นอะแล้วแบบของคุณภาพดีอะกูจะกินแล้วก็จะมีลิโพน้ำผึ้งกับลิโพเนี่ยอ่ะรัสเซีย ท่านผู้ชมผมไปรัสเซียกันมาแล้วก็อย่างที่ผมบอกอะทีมงานผมก็มีส้มเจมเราก็พากันไปแล้วก็มีเพื่อนส้มอีกคนหนึ่งก็เสือกสนิทกับส้มก็เลยอยากไปด้วยชื่อพลอยนะครับแล้วก็เป็นผมแล้วก็เดียไปแล้วก็หุ้นส่วนผมไอ้ภูมิก็มีครอบครัวไปคือว่าไงลูกค้าแม่งมีอยู่4คนนะครับเพราะว่าเราชอบเราอยากไปเที่ยวกันแล้วแบบพอไปมันเหนื่อยมากเลยนะการเดินทางทุกอย่างมันใช้เวลานานแต่พอไปถึงแล้วผมรู้สึกโคตร happy อะคนรัสเซียตลกหน้าแม่งบึ้งทุกคน
หนูก็ว่าตลกตรงไหนวะ
หน้าแม่งบึ้งทุกคนแต่มันบึ้งเหมือนหน้าไม่ธรรมชาติอย่างนั้นนะชอบ act อะขี้เก๊กจริงๆไม่ได้คิดอะไรหรอกมันเก๊กถ้าทำหน้า แต่จริงๆพอแซวมันนิดนึงนะขำหลุดขำทุกคนอะแล้วมันมีตอนหนึ่งผมไปกินข้าวอยู่อะแล้วแบบไอ้ร้านที่เป็นบาร์ตอนที่สนามบินอะแล้วเราสั่งกับข้าวอะไรมาเสร็จปั๊บกูนั่งแซวเด็กเสิร์ฟเล่นนิดนึงแป๊บเดียวเด็กเสิร์ฟมีการให้เพื่อนมาขอเบอร์กูด้วย <laughs> คารมดีแพ้คารมไทยนี่เองกูต้องบอกไปมีแฟนแล้วครับขอโทษ มาท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเป็นแผนกที่ผมต้องใช้ส้มแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับส้มมี9ยอดอยู่รอดไข่ไม่แตก
ช่วยอะไร กาวยอดไม่ได้ช่วย
9ยอดเลยนะเว้ย
โอ้ยเหี้ยครับคือ
อ้าวนี่ไงถ้าไม่มี9ยอดไข่แตกไปแล้ว
ทำไมพี่ไม่ชอบทำอะไรแบบนี้
ผมเป็นคน ไม่ปราณีตกับไข่อะผมเป็นคนไม่ชอบไข่ <laughs> เบิร์ดชอบเบิร์ดชอบกูผิดเหรอวะกูไม่ชอบยุ่งกับไข่อะฮะ
ไข่ไก่เนี่ยนะพี่
มันแตกง่ายมันแบบกูทำไข่ดาวไม่เคยสวยเลยไข่เจียวโอเคอยู่ เนี่ยอาชีพดูแลไข่ดีปรุงหน่อยไหมไข่อะ
ปรุงเกลืออย่างเดียวค่ะเพราะอันนี้มันเค็มอยู่
โอเค นี่ เบิร์ดดูนี่น่ากินไหมโคตรเทพข้าวเนี้ย
ถ้าหนูเลือกซื้อข้าวไม่ดีข้าวพี่ก็จะไม่
อือหือที่อร่อย แดกข้าวอย่างเดียวยังได้อะผมอะ ส้มน้ำตาไหลเลย
ข้าวอร่อย
ไม่ใช่เสียใจที่บางคนอาจจะไม่ได้กินข้าวผมทุย
โอ้ย
พูดเล่นนะพูดเล่นไม่ได้กินไงนะข้าวผมไม่ได้อร่อยขนาดนั้นครับไปดูมุกใน TikTok มามันชอบเล่นไงแบบเคยดูว่าที่แบบทำแบบเสียใจมากเลยมันร้องไห้อยู่เงี้ยเสียใจที่น้องสาวฉันจะไม่มีวันตลกเท่าฉันอะไรเงี้ยเคยดูว่าคนตีนอ่ะ
อ่าใช่แต่เจมมันชอบไม่ค่อยชอบมุกกวนตีนนะพี่มันชอบมุกควาย
เหรออย่างเช่น
ไหนเธอเล่นดิ
ด่ามาขนาดนี้ใครจะเล่นเนี่ย
ไม่มันไม่ได้ด่ามันเป็น
อร่อยว่ะ
ชื่อมุกควาย
อร่อยมันรสชาติไม่จัดด้วย
รองเท้าอะไรหายากพี่
รองเท้าอะไร
รองเท้าหาย
<laughs> มีอีกปะ มีอีกไหม
พอเถอะเดี๋ยวแค่นี้ก็มุกควายเกินไปแล้ว
เนี่ยท่านผู้ชมข้าวผมแต่ผมจะไม่กดเยอะนะเพราะถ้ากดเยอะมันจะแน่นแล้วมันจะกลายเป็นเหมือนแบบชิ้นเดียวกันประมาณนี้พอ perfect rice เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
You want that, baby, I can read your mind. So dare me to give it a try. You want that, baby, I'm down staying for a while. You want me to stare into your eyes while I'm putting my two hands on your thighs. So dare me to have you at a night. You want that, baby, I'm down staying for a while. You cannot tell me that you're innocent while all your clothes are falling off right now. Oh girl, your body tastes of cinnamon.
มาครับท่านผู้ชมเรามากินข้าวห่อไข่กันดีกว่าโคตรน่ากินอ่ะ โอ้ย ข้าวอร่อยอร่อยหมดเลยครับ ผมว่ารสชาติแบบไม่รสชาติจัดเราไม่ได้ใส่เกลือเยอะใส่พวกอะไรเค็มๆเยอะข้าวนี้อร่อยมากส่วนไข่ที่ส้มทำคือดีมากบางแล้วก็มีความเกรียมๆนิดนึงแล้วก็ไส้ที่เราทำอร่อยมากท่านผู้ชม เรือเมนูนี้ขายได้ไม่ผมชอบข้าวอย่างเงี้ยเป็นเม็ดเห็นไหมหอมมากถ้าใครแบบอยากทำกับข้าวแบบให้แบบวันครอบครัววันอาทิตย์วันเราหยุดอยู่บ้านให้ลูกให้เมียอย่างเงี้ยให้สามีให้ลูกอย่างเงี้ยให้พ่อแม่อย่างเงี้ยผมว่า work มากเป็นเมนูครอบครัวที่ดีอ่ะแล้วก็สารอาหารครบด้วย healthy ด้วยนะ
อื
ผมว่าอีกเมนูหนึ่งที่ไม่ต้องเตรียมตัวว่าจะทำเอาของในตู้เย็นมาทำได้ ถ้าท่านผู้ชมมีผักคือผักเหลือมีเห็ดจะเสียแล้วเราต้องรีบใช้อะไรเงี้ยไม่อยากที่จะเปลืองของอะไรเงี้ยเราก็เอาเห็ดมาไม่มีมะเขือเทศไม่เป็นไรหาอย่างอื่นถ้าสมมติมีถั่วเขียวถั่วลันเตาเราก็เอามาทำอะไรได้ประยุกต์ได้นะครับแล้วก็มันเป็นเหมือนเอาไว้ล้างตู้เย็นดีอะ reset ตู้เย็นอร่อยอะชอบ
กี่คะแนน
กี่คะแนนเหรอให้9เต็ม10ถ้ามีซอสมะเขือเทศไปผัดอย่างเงี้ยอีกนิดนึง50อร่อยมากเป็นเมนูที่ผมไม่เคยทำแต่อยากกินพอดีนะครับอร่อยมากนี่ผมให้เลยท่านผู้ชมลองทำกันดูนะครับแล้วคอมเมนต์มาบอกผมด้วยไข่ห่อข้าวใช่ถูกแล้วไข่ห่อข้าว
ข้าวมันอยู่ข้างนอกไข่มันจะไข่ห่อข้าวยังไงล่ะพี่
เนี่ยมันห่อไง เราจะเรียกอะไรอ่ะไข่ห่อหมู
ไข่ห่อข้าวข้าวโปะไข่ห่อหมู
บนข้าว ข้าวโปะไข่ห่อหมูท่านผู้ชมช่วยผมคิดมาเถอะมันเรียกว่าอะไรเนี่ยนั่นแหละครับเดี๋ยวเราทีมงานทำกินกันแล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ กูนึกออกแล้วส้มมันเรียกไข่ยัดไส้ไอ้สัตว์
มันไม่ได้ยัดไงในนั้นมันเขียนว่าไข่ยัดไส้ใช่ไหม
ใช่
โอเคไข่ยัดไส้เมนูนี้จบ
<laughs>